ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาทำการเล่นตัวแอป Rookie Shooter นะครับ ส่วนถ้าผมพูดไปตรงไหนหรือว่าพูดให้เพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนก็จะต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับในคลิปที่แล้วผมจะมาทำแอปนี้นะครับ ซึ่งใน 2 ตัว แอปนะครับก็คือจะเป็นแอป Rookie Shooter นะครับหรือว่าแอปนี้แล้วก็จะเป็นแอป Blackfast นะครับเป็นเกมคล้ายๆกันเลยทุกคนแตกต่างแค่ จำนวนการถอนเงินเท่านั้นนะครับสำหรับตัวแอปนี้ ซึ่งในคลิปที่แล้วผมก็จะบอกเพื่อนไปนะครับว่าผมจะมาทำแอปนี้นะครับ ซึ่งเป็นแอปมาใหม่ แต่ว่าจะได้เงินจริงหรือเปล่าเดี๋ยวถ้ามีเหรียญครบเมื่อไหร่ก็จะมาทำการอัปเดตให้เพื่อนดูอีกทีนึงละกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูนะครับตัวแอป Blackfast เดี๋ยวประมาณวันพฤหัสผมอาจจะ เล่น แอป Blackfast นะครับผมอาจจะเล่นเกมนี้ก่อนดีกว่านะครับสำหรับผมนะครับ Blackfast อาจจะเล่นเป็นวันพฤหัสนะครับ ลงคลิปวันพฤหัสนะครับ พอดีนะครับ ผมจะมาทำแอปนี้ก่อนนะครับสำหรับตัวแอป Rookie Shooter นะครับ ส่วนสำหรับวิธีการหาเหรียญในคลิปนี้ ผมก็จะมาบอกให้เพื่อน เช่นกันนะครับ ว่าเราจะได้รับเหรียญจากตรงไหนบ้าง ซึ่งในแอปนี้ก็จะเป็น Lucky Spin นะครับ แล้วก็จะเป็นเพชร ซึ่งเราจะสามารถถอนได้ 2 ตัวละกันนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำการ บอกวิธีการหาเหรียญนะครับ ผมจะมาบอกเพื่อนก่อนนะครับ ในแอปนี้จะมีเพชร2ตัวครับ จะมีตัวเพชรฟ้าแล้วก็เพชรม่วงนะครับ ส่วนเพชรฟ้าก็คือจะเป็นเพชรที่ใช้สำหรับการถอนเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเรียกเป็นเหรียญนะครับ ส่วนตัวเพชรม่วง ผมจะทำการเรียกเป็นเพชรเฉยๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่งงกันนะ ซึ่งสำหรับวิธีการหาเหรียญหรือว่าเพชรฟ้า เราจะได้รับจากการเล่น แต่ว่าทุกคน ผมอัดไปแล้วนะครับ2รอบเล่นแอปนี้ไม่ได้เลยทุกคนแหลกมากนะ เดี๋ยวก็จะเล่นให้เพื่อนดูเช่นกันนะครับ กดเข้าไปในตัวเลเวลนะครับ ถ้าแหลกตรงไหนก็จะต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ คลิปอาจจะหน่วงๆหน่อยนิดนึงนะครับ ถ้าเราเล่นในแอปนี้ กดเข้าไปในตัวเลเวล11 นะครับ กดคลิกเข้าไปเลย กด start นะครับ ก็คือเราจะต้องยิงเห็นไหมทุกคน แหลกมากนะ เล่นไม่ได้เลยทุกคน เอ้าทุกคนไม่ได้ เดี๋ยวข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน ซึ่งในการเล่นนะครับ เราไม่ต้องชนะก็ได้เฮ้ยทุกคนเพื่อนๆน่าจะต้องทนดูก่อนนะครับ พอดีแหลกนิดนึงนะครับเฮ้ยแหลกมากเลยเฮ้ยทุกคนไม่ไหวโทรศัพท์ไม่ไหวทุกคนในเกมนี้ อ้ายทุกคนไม่ไหวจริงๆนะครับสำหรับตัวการเล่นต้องขออภัยเพื่อนด้วยนะครับ ในคลิปนี้อาจจะไม่ได้เล่นสำหรับ ตัว การเล่นวิธีหาเหรียญในตัวแอปนี้นะครับเดี๋ยวปล่อยผ่านไปก่อนนะครับสำหรับตัวเลเวล11ตัวนี้เดี๋ยวถ้า ผมทำให้โทรศัพท์ไม่ lag นะครับก็จะมาทำการเล่นให้เพื่อนดูนะครับพอดีโทรศัพท์ lag มากเพื่อนๆน่าจะเห็นไปแล้วแหละนะครับ lag จนเล่นไม่ได้เลยทุกคนส่วนสำหรับต่อไปนะครับเราจะได้รับจากตัว นี้นะครับจะเป็นปืน เฮ้ยปืนกอซ่าหรือเปล่าทุกคนมันเหมือน Free Fire ทุกคนนี่กดคลิกเข้ามาเลยก็คือจะเป็นปืนกอซ่านะครับน่าจะใช่นะครับเรียกชื่อปืนถูกหรือเปล่าทุกคนนี่ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับภารกิจ6ภารกิจซึ่งจะมีประมาณ 25 ชั่วโมงนะครับเฮ้ย24 ชั่วโมงนะครับก็จะ request แล้วนะครับซึ่งจะมี6ภารกิจก็จะมีอย่างเช่นนะครับดูโฆษณา5ครั้งนะครับสำหรับตัวด้านบนอันล่างก็จะเป็นเวลา30นาทีนะครับเล่นให้ครบ30นาทีอันที่2นะครับเล่นให้ครบ5ด่านนะครับแล้วก็อันที่4นะครับเปิดหีบสมบัตินะครับให้ครบ10ครั้งตัวนี้ก็น่าจะเป็นยิงถังนะครับหรือว่า จะเป็นยิงเพื่อรับลูกสมุนนะครับเพิ่ม ยิงประมาณ200ครั้งนะครับหรือว่า200ตัวนะครับรับอยู่ที่ประมาณ2เพชรนะครับเพื่อนๆน่าจะไม่งงนะครับเพราะว่าก็พูดไปแล้วนะครับในคลิปแรกเฮ้ยในคลิป ที่ช่วงแรกๆนะครับในคลิปนี้นี่แหละนะครับช่วงแรกๆส่วนตัวอันสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นการยิงหรือเปล่าทุกคนน่าจะใช่นะครับได้รับ2เพชรแล้วก็ได้รับตัวเครื่องบินมาอีก50ส่วนเครื่องบินนะครับเดี๋ยวบอกท้ายคลิปนะครับว่าเครื่องบินสามารถทำอะไรได้บ้าง ส่วนสำหรับวิธีการหาเหรียญต่อไปเราจะได้รับจากตัวนี้ก็คือจะเป็นการเปิดหีบสมบัติเอาทุกคนโทรศัพท์แหลกจนเข้าอะไรไม่ได้เลย ตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้ก็กดเข้าไม่ได้นะครับน่าจะมีแค่ประมาณ3ตัวด้วยกันนะครับที่เราจะได้รับจาก การเล่นนะครับก็คือจะมีพวกเชิญเพื่อนนะครับการเล่นแล้วก็การทำภารกิจตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเชิญเพื่อนซึ่งใครที่อยากเล่นแอปนี้หรือว่าสนใจอยากจะลองเล่นดูสามารถทำการคลิกลิงก์ตรงคลิปไปเลยก็จะมีลิงก์ให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดอยู่นะครับนี่ทุกคน เลื่อนไปก็แรกนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าแอปนี้ใช้ ตัวพื้นที่เยอะเท่าไหร่นะครับหรือว่า ใช้ CPU เกมมากเท่าไหร่เฮ้ยพูดผิดหรือเปล่าน่าจะต้องขออภัยเพื่อนๆณที่นี้ด้วยนะครับถ้าผมพูดผิดส่วนสำหรับตัวเครื่องบินนะครับทำอะไรบ้างกดคลิกเข้ามาตรง Lucky ตรงนี้ทันทีนะครับ กดคลิกเข้ามาเลยก็คือตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Lucky นะครับถ้าเราได้รับ1ล้านเหรียญนะครับ หมุน Lucky ตัวนี้นะครับให้ครบ1ล้านเหรียญเราก็จะได้รับทันทีที่เงิน600บาทนะครับนี่เราก็สามารถกดคูณเข้าไปเรื่อยๆเลยถ้าเราได้สีแดงนะครับก็จะเป็น พวกการ free spin นั่นแหละนะครับ น่าจะใช่ทุกคนนี่ได้เป็นสีเขียวนะครับ เฮ้ยทุกคนสุดเลยนะ แต่ว่าไม่สุดถึงตัวนี้ ได้มาอยู่ที่ 7,000 นะครับ เฮ้ยได้มา 1,000 นะครับ นี่ถ้าเรามีเยอะเราก็สามารถนำ spin มาหมุนได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นคูณ 2 นะครับสำหรับตัวนี้เราสามารถเพิ่ม การใช้ตัวเครื่องบินได้นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ ส่วนเพชรนะครับทำอะไรได้บ้างก็คือเพชรสามารถนำมาแลกเป็นตัวเหรียญได้นะครับ ซึ่งขั้นต่ำก็คือจะใช้อยู่ที่ 5,500 เพชรนะครับแลกได้อยู่ที่ 5,000 เหรียญสูงสุดนะครับก็คือจะใช้อยู่ที่ 4,000 เพชรเราจะแลกได้อยู่ที่ประมาณ 40,000 เหรียญนะครับ ซึ่งจะได้ประมาณ 40-50 บาทนะครับ ถ้าเรามีตัวอัญมณีหรือว่าเพชรครบนั่นเอง หลักๆก็จะมีประมาณนี้สำหรับวิธีการหาเหรียญส่วนใครสนใจแอปนี้สามารถทำการคลิกลิงก์จากคลิปไปเลย ก็จะมีลิงก์ให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดอยู่นะครับ คลิปนี้ ถ้าผมพูดผิดตรงไหนหรือว่าพูดให้เพื่อนๆไม่ใช่ตรงไหนก็จะต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย คลิปนี้จะต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ